เรามาทำความรู้จักกับ Flora Flow ธุรกิจเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่เกิดจากแนวคิดของคนรุ่นใหม่ ที่อยากสร้างทางเลือกดีๆ ให้กับการดื่มในทุกๆวัน Flora Flow ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นทางเลือกที่คุณสามารถไว้วางใจได้ทุกครั้งที่คุณดื่ม บางครั้งเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอาจทำให้คุณคิดถึงรสชาติที่ขม ดื่มยาก หรือมีกลิ่นแปลก แต่เมื่อได้ลอง Flora Flow คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างแน่นอนค่ะ
Flora Flow ปราศจากสารกันเสียและน้ำตาลสังเคราะห์ อัดแน่นด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินจากสมุนไพรและผลไม้ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและเพิ่มพลังงานให้คุณสดชื่นตลอดวัน
หนึ่งในความพิเศษที่ทำให้ Flora Flow แตกต่างคือ การเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิหรือค่า พี เอช ทำให้การดื่มเครื่องดื่มของคุณไม่เพียงแค่สดชื่น แต่ยังสนุกสนานและน่าตื่นเต้นในทุกครั้ง
และที่สำคัญ Flora Flow ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้ขวดแก้วรีไซเคิลและวัสดุย่อยสลายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อร่วมลดปัญหาขยะพลาสติก และรักโลกไปพร้อมๆกัน เครื่องดื่มของเราได้รับการผลิตตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี เพื่อให้มั่นใจว่าทุกขวดที่ออกมามีคุณภาพสูงสุด และปลอดภัยสำหรับทุกคนที่ดื่มค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของ Flora Flow เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ นักท่องเที่ยว หรือใครที่อยากดูแลตัวเอง ด้วยเครื่องดื่มที่ไม่มีสารเคมี และเป็นมิตรกับโลกใบนี้ค่ะ
ที่ Flora Flow เราพร้อมให้บริการที่ดีเยี่ยม ตอบสนองรวดเร็วและคำแนะนำที่ชัดเจน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่ซื้อ ช่องทางการสั่งซื้อของเราได้แก่ ไลน์ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ช้อปปี้ ลาซาด้า และคาเฟ่สุขภาพใกล้บ้านคุณ มาสัมผัสประสบการณ์การดื่มที่ดีที่สุดด้วยตัวคุณเองค่ะ เลือก Flora Flow เพราะมันมากกว่าการดื่ม มันคือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้สุขภาพ และโลกใบนี้นั่นเองค่ะ